ถึงทริปพาคุณแม่ไปดูแฟชั่น
ใช่ค่ะ ก
ค่ะเห็นว่าเป็นเป็นทริปแรกของคุณแม่เลยที่ได้ไปปารีสเลย
็ ใช่ เป็นทริปแรกของทั้งคุณแม่และของเบลที่ได้ไปปารีส คือไม่เคยไปมาก่อนค่ะ ก็ ใช่ เบลยังไม่เคย เบลเคยไปแค่รอบ ๆ แต่ไม่เคยไปฝรั่งเศสค่ะ
เป็นไง
ก็ดีค่ะ มันเป็นช่วง summer พอดี ก็จะมืดช้านิดหนึ่ง ก็เที่ยวคุ้มเลย แล้วก็ เอ่อ ได้ไปดูโชว์ เอ่อ Couture ของ Fendi ค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ๆ เลยอะ
คุณปราณี
ค่ะ
happy ขนาดไหน
แฮปปีมากค่ะ คือแค่ได้ไปเที่ยวอะ ก็คือถือว่าโอเคแล้วอะสำหรับคุณแม่ แล้วก็อยู่กันค่อนข้างนาน บรรยากาศแบบคนที่ไปด้วยอะไรคือดีหมด ที่พัก อาหาร อะไรอย่างงี้ ก็จัดเต็ม
ทำไมถึงพี่ถึงอยากพาคุณแม่ไป
คือด้วยความที่เราปิดกล้องละครแล้วด้วยค่ะ ก็เลยมีเวลาเที่ยวต่อ ก็ เออ ก็อยากจะพาคุณแม่เที่ยว เพราะว่าไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันมาสักพักใหญ่แล้วอะค่ะ
จริงๆวางวางแผนไว้หลายที่ไหมคะทำการบ้านไปเยอะ
นี่ก็หลายที่นะ มีไปฝรั่งเศส สวิส อิตาลี และอิตาลีก็คือย้ายเมืองเยอะมาก
แล้วฝรั่งเศสคือว่าเที่ยวครั้งแรกเลยของตัวเรากับตัวเบล
ใช่ ใช่ เป็นครั้งแรกค่ะ
แล้วของคุณแม่ด้วยที่ไปดูแฟชั่นโชว์
ใช่
ไม่ไม่แต่ว่าแล้วเราทำการบ้านนานเพราะว่าบอกว่าเห็นอยู่หลายวันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะ เอ่อ ก็จัดกระเป๋านาน <chuckles> มากกว่าทำการบ้านเรามั้งอืม
กี่วันนะเบลทริปเนี้ย
สิบ กว่าวัน ค่ะ ย้ายเมืองเกือบทุกวัน
ล่องเรือ
ยกเว้นวันที่ไปฝรั่ง เอ่อ ปารีสค่ะ
ล่องเรือคอนโดล่าเป็นไงบ้าง
ดี วันนั้นโชคดีมาก คือวันก่อนหน้าคือร้อนมาก แล้ววันที่เบลอะไปก็มันเหมือนแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝน อะไรอย่างเงี้ย อากาศดีเลยก็ไม่ไหม้ค่ะ
แต่ก็อยากทำการบ้านใช่ไหมว่าแบบกลัวมันจะฝนตกเพราะว่ามันทริปแรกแต่ก็คือแบบมันจะมันจะเก้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม กลัวเกล <laughs> ก็เตรียมของไปหมดเลย คือแบบฝรั่งเศสหนาว อิตาลีร้อน อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะต้องมีเสื้อผ้าทั้ง สอง แบบ มีร่ม มีพัดลม อย่างเงี้ยค่ะ
แม่แม่เป็นไงบ้างแม่ว่าไงบ้าง
แม่แฮปปี
เออ
ชอบมาก คือเดิน
เบลล่าบอกว่าแบบ
เดินขึ้นเขาสู้ตาย แล้วก็ถามว่าเมื่อไหร่ทริปหน้า
อ๋อเหรอ
เอ
อ๋อเหรอ
เอ
อ
แสดงแสดงว่าแสดงว่าแม่ไม่ต้องกังวลเลยว่าแบบเบ
อ
เออ
ลต้องแบบที่เบาๆนะแม่แบบอาจจะ
ไม่เลยลุยมากค่ะ
หรอ
เซอร์ไพรส์เลยไหมว่าโอ๊ยแม่อึดอยู่เหมือนกัน
คือทุกคนในทริปเซอร์ไพรส์ เบลอะไม่ค่อย เพราะเบลรู้ว่าคุณแม่แข็งแรงอยู่แล้วไงอ่า
อ่า
คืออยากจะพาเขาไปแบบ feel เนี้ย ตั้งแต่ตอนที่เขายังแข็งแรงเดินได้แบบสบาย ๆ เดินสนุก เที่ยวสนุก อย่างเงี้ยค่ะ
มีตรงไหน
เรื่องกินแล้วคะเรื่องกินแล้วคะเป็นไงบ้าง
โอ้เต็มที่มาก คือคือทุกคนในทริปคือแบบ
เออ
joy eating มากอะ อย่างเงี้ย คือสั่งจานเดียวไม่พอแบบต้องอย่างละ สอง อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อยากกลับเลยไหมคะ
เบลเหรอ เบลก็ ก็ไม่ค่อยอยากกลับ ยังไม่ค่อยอยากกลับเท่าไร <chuckles> ค่ะ
ทริปนี้คือเป็นสายเปย์สายเปย์เลยใช่ป่ะ
สายเปย์
เปย์อยู่
เปย์อยู่
ก็ <chuckles> นาน
นานๆทีอย่างเงี้ยเนาะ
ๆ ทีค่ะ ใช
ซื้ออะไรให้พิเศษคุณแม่บ้างไหมคะไปถึงต่างประเทศทั้งที
่ ก็มีแบบด
แรูงช็อปเลย
ก็ดู ดู ส แบบนู่นนี่นั่นให้คุณแม่บ้างนิดหนึ่ง ก็ซื้อนั่นแหละ
เอ๊ะ
<chuckles> แต่ซื้อให้ตัวเองเยอะกว่า
อ่าเป็นแล้วเป็นกระเป๋าหรือว่าไงคะ
<chuckles> ขาเป็นแบบเสื้อผ้า
กระเป๋าหรือว่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อื
ได้ชาร์จแบตด้วยไหมคะพี่เบลเพราะว่าแบบเหมือนได้หยุดแบบสิบกว่าวันอะไรอย่างเงี้ย
ม ล ใช่ ไม่ได้ไปเที่ยวทริปนาน ๆ อย่างงี้ก็สักพักใหญ่แล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ อากาศมันดี คนดี ที่พักดี อย่างเงี้ย ก็กลับมาก็มีแรงทำงานค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับไปถามเรื่องแฟชั่นโชว์หน่อยไหมคะว่าได้กระทบไหล่กับคนดังหลายคน
ค่ะ
ตาฮอลลีวูด
เลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง
บ้างคะ
มี moment กับใครเป็นพิเศษไหม
ก็ เออ เบลจะนั่งข้าง อะไรนะ ชื่ออะไรนะ <chuckles>
หลายคนเจอหลาย
อะไรวะ
หลายคน
คนจัดเออ
สุกี้วอเตอร์เฮาส์ อา อันนั้นก็จะนั่งข้างเขา แล้วก็ได้กระทบไหล่ Cardi B
เออชากิ
อา แต่ว่าที่คุยนานสุดก็จะเป็น Shakira ค่ะเออบอกเขาว่าแบบเออ
เออเป็นยังไงบ้างคะ
โชว์เรา โชว์เขายังอยู่ในใจเราอยู่เลยนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็ประทับใจจริง ๆ แล้วก็ไม่ได้คิด ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมีโมเมนต์แบบถ่ายรูป หรืออะไรด้วยกันค่ะ แต่แบบมันด้วยความบังเอิญแบบเดินสวนพอดี อย่างเงี้ย
อ่าทราบตั้งแต่แรกไหมคะว่าแบบจะได้เจอจะได้กระทบไหล่นะ
ก็ ก็รู้บ้างค่ะ ประมาณหนึ่งค่ะ อืม
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้พูดคุยใกล้ชิดขนาดนี้
ใช่ เพราะว่าคือด้วยความที่เหมือนคนก็เยอะ อะไรอย่างงี้ด้วยอะ
เขาเป็นยังไงบ้างคะ
Nice มากค่ะ อืม ก็เป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็เหมือนได้ไปเห็น <tsk> เอ่อ บนรันเวย์ที่เป็นแบบ มันเป็นคำว่าตาแตกอะ คือจะสวยตาแตก คือเป็นอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ย สำหรับ Couture อะค่ะ อืม
คือ get feel คำว่าตาแตกเลย
ตาแตกเลย แล้ววันรุ่งขึ้นก็คือไปดูแบบ เอ่อ จิวเวลรี่ของเขาอีก อย่างเงี้ย เกือบติดมือมาแล้ว <laughs> เพราะว่าสวย
มันติดแล้วมันติดยังแล้วมันติดที่ตรงไหนที่มันไม่ติดมือมันว่า
มันยังไม่ตัดสินใจ
อ่า
<chuckles>
แล้ว
ค่ะ
แล้วเก็บไว้เก็บไว้ในใจอยู่เหมือนกัน
กลับมากลับ
<chuckles>
กลับมาแล้วแบบว่าเอ้ยน่าจะติดมือมานะอะไรอย่างงี้มีไหม
โอ้โฮ แต่ว่าก็แบบความ ไฮจิวอะ ไฮจิว ค่ะ
ดีที่ที่รั้งตัวเองไว้ได้อยู่ใช่ไหม
ยังรั้งตัวเองไว้ได้อยู่ เพราะว่าย้ายเมืองพอดี <chuckles> ค่ะ
อ่า อืมเรียกว่าเราแบบ
ไม่ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่แบบตื่นเต้นอะไรใช่ไหมในทริปนี้
ของเบลใช่ไหม ไม่มีเลยค่ะ คือเหมือนด้วยความที่ เอ่อ มีเหตุการณ์ อะไรอย่างงี้ ใช่ไหม คืออยู่คนละโซนกันเลย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราเคยไปต่างประเทศอาจจะกังวลเรื่องแบบพวกมิจฉาชีพอะไร
โจที่อะไร
โอ๊ย เบลก็ระวังค่ะ ระวัง แล้วก็ไปไหนก็ไปเป็นกลุ่ม แต่อย่างที่บอกคือโชคดีที่ช่วง summer คือมืดช้า ฉะนั้นก็คือแบบมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไรแล้ว แต่ก็ระวังมากเหมือนกันค่ะ
ช่วงนี้เห็นแบบ
เรามีทีม
ช่วงนี้เห็นให้เวลากับแบบคุณแม่เยอะกับตัวเราเองบ้างนะคะเรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้าง
มีเข้ามาให้กระชุ่มกระชวยบ้างไหม
ไม่มีเลย
ช็อต feel บ้าง
<chuckles> ไม่ คือด้วยความที่ก่อนหน้าเนี้ยเบลอะถ่ายถ่าย
มี
ไม่ ถ่ายละคร แล้วก็คือทำงานเยอะ มันไม่มีเวลาจริง ๆ แต่ว่าก็ตอนนี้ละครก็ปิดแล้วนะที่จริงอะ
อ่า
แสดงว่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วเร็วพร้อมแล้ว
<laughs> ก็อาจจะ
เอ
อ่า
เอ
อ
แล้วเพื่อนยังแบบคอยแนะนำอยู่อีกไหม
อ ไม่มีแล้ว
เพราะว่า
ไม่มีแล้วหรอ
เว้นช่วงนานเกินไป <chuckles>
เพื่อนเลิกแนะนำแล้วหรือยังไงว่าเราไม่เอาใจตัวเอง่
ใช เพราะว่าแบบเหมือน ก็คือเหมือนเขาขี้เกียจถามแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อา แสดงว่าต้องใช้พรหมลิขิตเท่านั้น
โอ้โฮ
เพราะเพิ่งปิดกล้องไป
<laughs> โพรโมตละครไปในตัวเลย <chuckles> ค่ะ
คือนะตอนนี้คือใครเข้ามาก็พร้อมที่จะแบบเออลองศึกษาดูอะไรอย่างนี้
เก็บไว้พิจารณา
เออ ก็ ก็ความจริงก็เปิด แต่ว่าก็ยังไม่มีใครเข้ามา อะไรอย่างเงี้ยแหละอืม
มีในลงไดเรกมาบ้างไหมแอบแอบมีมาบ้างไหม
อะไรนะคะ?
ในลงไดเรกแอบมีมีเข้ามาบ้างไหม
ไม่ได้เช็กอะ
อาคนที่จะเข้ามาพิชิตใจเบลล่าต้องเป็นยังไงคะ
อื ม โอ้โฮ เอาเป็นว่าให้เข้ามาก่อน <chuckles> แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> ค่ะ
งงงงไหมสวยระดับเรายังเอ้ยไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยแหละ มันเป็นคำว่าเลือกเยอะ มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ <laughs>
อ่ะเลือกยังไงเลือกยังไงเลือกเยอะคำว่าเลือกเยอะของเราคือยังไง
ไม่หรอก มัน มันก็ไม่จริงหรอกค่ะ พูดไปงั้นแหละ คือความจริงยังไม่ทันได้เลือกได้อะไรอะ ยังไม่ได้แบบ เออ คุยกับใคร อะไรอย่างเงี้ย แบบเป็นจริงจังเลยหลัง ก่อนหน้านี้
เหงาไหมมีมีเริ่มแบบเอ้ยเริ่มรู้สึกเหงาเหมือนกันนะอะไร
เออแล้ว
พอปิดกล้องละครปุ๊บเหงาเลย
เออ
เหงาทันทีเลย
เออ
อาจจะสวยเกินไม่กล้าจีบไหมพี่เบล
อืม โอ๊ย เข้าถึงง่ายค่ะ น่ารักอารมณ์ดี เฮ้ย <laughs>
แสดงว่าตอนนี้คือโสดแล้วแล้วก็มีเวลามากด้วยถูกไหมคะ
มีเวลาด้วย ใช
เออ่
อืม
โสดด้วยมีเวลาด้วย
แต่ความจริงนั่นเป็นเหตุผลหลักเลยก่อนหน้าเนี้ยที่ไม่มีเวลา แล้วแบบมันจะไปคุยไปเริ่มกับใครมันก็ไม่ใช่ไง
โสด
ตอนนี้พร้อมแล้ว
แบบ
ก็พร้อมค่ะ
ก็จะประกาศหนุ่มๆให้เข้ามาตอนนี้
โอ๊ย ไม่เอา มันเกินไป เออ แต่มันก็แบบจังหวะเวลาที่ใช่แหละ
รักตัวนิดนึง
อา
แต่ถ้ามีละครเรื่องใหม่เข้ามาอาจจะแบบไม่ว่าง
ไม่ว่างอีกแล้วกลับมาไม่ว่างอีก
พิจารณาแล้วใช่ไหม
แล้วตอนนี้ยังไม่มี อาจจะมีอีกทีสิ้นปี อะไรอย่างงี้ค่ะ <laughs> เฮ้ย คุยยาวจริงจัง
อัปเดตละครหน่อยพรหมลิขิตค่ะ
อัปเดตละครละคร
ได้ค่ะ
ในที่สุดก็
ละครพรหมลิขิตปิดแล้วนะคะ ก็จะได้ชมกันตุลานี้ค่ะ ก็อยากจะให้รอคอย แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
สิริรวมกี่ปีคะที่ถ่ายทำกันมา
ปี แปด เดือน
อ๋อ
อืมก็ก็ค่อนข้างนาน
เป็นไงบ้างสำหรับ ภาคนี้มันมันจะพิเศษกว่าตอนบุพเพยังไง
ถามว่าพิเศษไหม เอ่อ ความพิเศษคือเบลกับพี่โป๊ปเล่นเป็นหลายตัวละครแล้วกัน ใช่ค่ะ คือมันเป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกันนะ ด้วยความที่เป็นบุพเพสันนิวาสมาก่อน อย่างเงี้ย แล้วคือต้องมาต่อก็ ก็ ก็จะทำเต็มที่ ทำการบ้านเยอะมาก ๆ สำหรับตัวคาแรกเตอร์ใหม่ ในขณะที่คาแรกเตอร์เดิมก็ต้องเติบโตมากขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามแบบหาตรง หาจุดที่มันแบบใช่ที่สุด ก็เต็มที่มาก
อย่างอย่างภาคแรกมันประสบความสำเร็จแบบมาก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 ภาคนี้หลายคนก็ตั้งตารอคอยแบบตัวเราเป็นนักแสดงเองเรากดดันหรือแบบคาดหวังหรือยังไงไหมคะ
ๆ ก็เอาเป็นว่าไม่อยากให้ไปเปรียบเทียบกันดีกว่า เพราะว่าเรื่องนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วกัน ก็อยากจะแบบให้ทุกคนรอติดตามชม แล้วก็เปิดใจให้กำลังใจพวกเราด้วยค่ะ ก็ทำเต็มที่มาก
ว่าจะมีกระแสอะไร fever ตามมาอีกเหมือนภาคแรก
ก็ไม่อยากจะไม่อยากจะคิดไปก่อนอะเนาะแต่ว่าคิดว่าน่าจะมี <laughs> อาจจะแบบว่าดูๆอยู่แล้วหิวอะไรอย่างเงี้ยมีแน่นอนค่ะ
ความ comedy ล่ะคะยังแบบยังยังอยู่
ความเค
เหมือนเคมีอ่ะมันจะเป็นอะไรที่มันแตกต่างจากภาคที่แล้วมันจะมีความแบบกวนกันมากขึ้นความแบบ เออมันจะไม่ใช่แบบ feel เดิมอ่ะ
มีมุกที่แบบว่าเบลแบบอ่านแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยได้ไงอ่ะคิดได้ไงอย่างเงี้ยมีไหม
อืม คือมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนต่อปากต่อคำกันเก่งอ่าจะแบบไม่ยอมกันพูดกันทีคือแบบฉอดฉอดฉอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมจะมันตรงนั้นแล้วก็รู้ทันกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
ตุลานี้ได้ชมกันแน่นอนเนาะ
ตุลานี้ค่ะฝากด้วยค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.